กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน โปรดฟังอีกครั้ง กรุณาเปิดเครื่องมือสื่อสารทุกเพื่อความสนุกและได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน ค่ะ
ยังอยู่กันอีกไหมจ๊ะ เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากที่ยังไม่กลับดีใจจังขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะเห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย ดิฉันได้ข่าวมาว่าฝั่งนี้มีมีแฟนคลับจากญี่ปุ่นมาดู ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สอยสอย นกแต่แต้วบินขวมตายเตยบ้านเมืองไหนบ่มีกระเทยบ้านเมืองนั้นบ่พัฒนาค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ทามีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยทาอยากจะร้องเพลงไทยที่เป็นเพลงที่ทาชอบมาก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 
กูปากเลยคังคก
คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวยเพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะเป็นเพลงที่ เซ็กซี่ Can I be sexy? Can I be sexy? เอ่อ สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อนสัญญาได้ไหมจ๊ะ อ่ะฝั่งซ้ายสัญญากันก่อนสัญญา สัญญาต้องเป็นสัญญา ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยแล้วล่ะ อย่าเขินอายอย่าเขินอาย ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง Can I get the half back, please? All right, let's go to this one. Three. น้องเป็นสาวคนแต่ยังบ่เคยมีแฟนยังบ่เคยมีแฟนยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อน แค่ยามเบื่อฝันหวานจะมีชายใดไปได้ต้องการจะมีชายใดไปได้ต้องการเมื่อพอมานั้นเมื่อต้องการ สาวอีสานบ้านอาชาไปทำนา ว่าเป็น สาวอีสานใจน้องเลื่อนลอย เอ็นดู และอายเลยจนปราณีน้องแม่จังหน่อยให้น้องบ่อยแล้วน้องลอยที่ไกล ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดด้วยรักด้วยใจ ที่หมอลำไปสั่ง หากจะดังก็ดังแต่
สักครู่นะคะสักครู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สนุกมากๆเลยจริงๆสนุกมากๆขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ร่วมมือร่วมใจเต้นพร้อมๆกันหมดเลยตรงไม่ได้หน่อยขอบคุณมากๆค่ะ และในวันนี้นะคะเราอยากจะขอขอบคุณนะคะแสงและสีและเสียงและสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ขอขอบคุณมากๆที่คุณทำให้ความฝันของทาทาเป็นจริง ขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะขอบคุณมากๆวันนี้ทาทาจะไม่มีวันลืมขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยและมีความสุข สักครู่นะคะ
เออว่าไงเองโอ้บ่อยจังเลยทำงานอยู่
ไม่ไหวแล้วนะ
จะเอาอะไร
อีควายดีนะคะ Good night สวัสดีค่ะ